มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าหนังสือมาแล้วจ้า เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบายโลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้างกว่า ที่จะหาใน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันและหนังสือน่าอ่านเหมือนเช่นเคยในรายการ Book Variety นะคะ ทางช่อง Nation Channel แห่งนี้ค่ะ และเทปนี้นะคะก็ถือเป็นเทปส่งท้ายปลายปี 2555 ค่ะ ดังนั้นนะคะทางทีมงานของเราก็เลยคัดสรรหนังสือและก็นิตยสารดีๆนะคะ มาชวนคุณผู้ชมอ่านหลายเล่มทีเดียวค่ะ ส่วนจะเป็นเล่มไหนบ้างนั้นไปติดตามได้ในช่วง Book Guide ค่ะ
ช่วง Book Guide สนับสนุนโดย SE-ED Book Center ร้านหนังสือใกล้บ้านของนักอ่านทุกวัย
เรามาเริ่มกันที่นิตยสารก่อนเลยนะคะ ส่วนจะเป็นฉบับไหนบ้างนั้นนะคะ ตามดิฉันไปเปิดอ่านพร้อมๆกันค่ะ ฉบับแรกเราขอชวนคุณสาวๆ มาสวยเลิศส่งท้ายปีกันกับ Harper's Bazaar ด้วยการอัปเดตเทรนด์เก๋ๆ ปรับลุคให้คุณเป็นสาวปาร์ตี้ที่สวยแบบเป๊ะเวอร์ กับแฟชั่นมาแรงอย่างชุดเดรส เพิ่มลูกเล่นด้วยระบายช่วงเอว ที่กำลังมาแรงแบบสุดๆ และยิ่งได้จับคู่กับตุ้มหูแวววับ หรือจัดหนักด้วย accessory ชิ้นโต ก็ช่วยเสริมให้คุณเป็นสาวปาร์ตี้ที่สวยโดดเด่นได้ไม่ยากเลยค่ะ แต่ถ้าคุณหลงไหลในเสน่ห์เย้ายวนของชุดสีดำเรียบหรู ลองมาเติมความหวานให้ชุดเดรสสุดขรึมของคุณกันด้วยผ้าลูกไม้ดูบ้างนะคะ ที่ถ้าหากลองนำมา match กับเสื้อหนังสีดำตัวเท่ คุณก็จะได้ลุคใหม่ที่ดูหวานหรู แต่ก็ดูแข็งแกร่งไปในเวลาเดียวกันค่ะแต่หากสาวๆ คนไหนไม่มั่นใจกับการตะลุยปาร์ตี้เขาดาวปีใหม่ เพราะทนแบกหน้าโทรมๆออกไปปาร์ตี้ไม่ไหว อย่าเพิ่งร้อนใจไปนะคะ เพราะบาซาเขามีเคล็ดลับช่วยให้คุณดูอ่อนเยาว์ภายในเวลา 48 ชั่วโมงมาฝากกันค่ะ ส่วนจะมีเคล็ดลับเด็ดๆอะไรบ้างนั้น ลองพลิก Harper's Bazaar ฉบับนี้อ่านกันได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ถนัดเรื่องปาร์ตี้แต่อยากหาหนังดีๆ ช่วง long weekend ดูสักเรื่อง แนะนำให้หยิบฟิล์มแม็กซ์ฉบับนี้มาหาข้อมูลกันก่อนค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่ามีหนังดีๆ พาเหรดมาให้เลือกชมกันชนิดจัดเต็ม เริ่มจากหนังไทยแนวระทึกขวัญเรื่องเขาดาว หนัง thriller ที่มาพร้อมกับเรื่องราวของวัยรุ่นหนุ่มสาว นักเรียนนอกใจแตก ปาร์ตี้สุดเหวี่ยงส่งท้ายคืนวันสิ้นปี และยาเสพติดกับเรื่องราวจิตหลุดสุดโหดที่จะมาเขย่าโสตประสาทของคุณ จากเรื่องราวเขย่าขวัญเราขอเอาใจคอหนังแฟนตาซีบ้างนะคะ กับการจับเข่าคุยกับเจ้าของผลงานเขียนนวนิยายที่ตอนนี้งานเขียนเรื่อง Life of Pi ของยานมาเทลได้ออกมาโลดแล่นบนแผ่นฟิล์มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกลายเป็นภาพยนตร์ที่น่าจับตามองเรื่องหนึ่งโดยเนื้อหาของหนัง Life of Pi เป็นการกล่าวถึงพระเจ้าและความศรัทธา กับเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าพายพาเทล ที่ต้องติดอยู่บนเรือชูชีพกลางมหาสมุทรแปซิฟิก กับเสือเบงกอลนานถึง 227 วัน โดยตลอดระยะเวลาอันแสนยาวนาน ทั้งคู่ได้พบสิ่งมหัศจรรย์มากมายในการเดินทางเพื่อเอาชีวิตรอดปิดท้ายกันด้วยไฮไลท์ประจำฉบับกับหนังบู๊สุดระห่ำแจ็คริชเชอร์ที่ฟิล์มแม็กซ์เขาจัดข้อมูลแบบ insight มาให้อ่านกันเพียบ ทั้งบทสัมภาษณ์ลีชายผู้ขีดเขียนชีวิตแจ็คริชเชอร์ด้วยตัวอักษร เส้นทางสุดหินก่อนที่จะมาเป็นหนังเรื่องแจ็คริชเชอร์และปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์พระเอกตลอดกาลทอมครูซผู้รับบทเป็นแจ็คริชเชอร์กับชีวิตในวงการมายาที่เขายืนหยัดมากว่า3ทศวรรษในฐานะซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของฮอลลีวูดค่ะ อ่านนิตยสารกันไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ลืมที่จะหยิบหนังสือมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราขอประเดิมกันด้วยหนังสือเล่มสวยค่ะ ที่จะมาช่วยเติมไอเดียในการแต่งบ้านให้กับคุณนะคะ นั่นก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ บ้านบ้านฉบับที่ 3 ค่ะ บ้านบ้านฉบับที่ 3 เล่มนี้จะพาคุณบุกเข้าไปยังพื้นที่แสนสุขของกลุ่มคนที่มากล้นไอเดีย ในการสร้างสรรค์พื้นที่ภายในบ้าน หรือแม้แต่ที่ทำงานให้กลายเป็นสวรรค์น้อยๆ ที่พวกเขาสามารถอาศัยอยู่ได้อย่างมีความสุข ซึ่งตลอดทั้งเล่มคุณจะสัมผัสได้ถึงไอเดียอันเรียบง่าย แต่เปลี่ยนไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ของคนที่มุ่งมั่นทำในสิ่งซึ่งก่อให้เกิดความสุขในใจ และได้ทำในสิ่งที่รักด้วยมือของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นไอเดียการสร้างบ้านหลังเล็กจากของเหลือใช้อย่างมีสไตล์ สตูดิโอที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมกรุ่นจากขนมอบของสามสาวพี่น้อง หรือสำนักงานสถาปนิกขนาดกระทัดรัดในบรรยากาศอบอุ่น แล้วคุณจะได้พบว่าการสร้างความสุขเล็กๆ ให้เกิดขึ้นกับพื้นที่ส่วนตัวของคุณเองนั้น เป็นสิ่งที่คุณเองก็ลงมือทำได้แบบง่ายๆค่ะ จากเรื่องราวของการตกแต่งบ้านนะคะ คราวนี้เรามาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตและจิตใจกันบ้างค่ะ กับหนังสือธรรมะเล่มนี้นะคะ ซึ่งเขียนโดยพระนักเทศน์ชื่อดังค่ะ พระพยอมกัลยาโนนะคะ กับหนังสือที่ชื่อ ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้มค่ะ ซึ่งหน้าปกได้โปรยเอาไว้ว่า ปัญหาไม่ได้มีไว้หนีหรือพุ่งชน แต่มีไว้แก้แบบคนมีสติค่ะ หนังสือปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้มจะนำคุณไปสู่เส้นทางปลดเปลื้องความทุกข์และหลุดพ้นจากปัญหาด้วยแนวคิดทางธรรมที่ผู้เขียนได้กล่าวถึงความทุกข์อันเกิดจากปัญหาในชีวิตเอาไว้ว่าพระพุทธเจ้านักคิดนักปราชญ์นักปรัชญานักวิทยาศาสตร์ล้วนมีปัญหาทั้งนั้นแต่คนเหล่านี้ไม่เคยปล่อยให้กลุ้มแต่กลับเอาปัญหาที่เกิดขึ้นไปแก้ไขหาแนวทางออกสุดท้ายคนเหล่านี้ก็ค้นพบความจริงและหาทางออกของปัญหาที่ตนประสบได้ทั้งนั้นดังนั้นหากเรามองว่าปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตและเป็นสิ่งแก้ไขได้เราเองก็สามารถนำพาชีวิตให้ค้นพบกับความสุขได้เช่นกันซึ่งในเล่มผู้เขียนได้แบ่งกลุ่มปัญหาที่พบบ่อยในชีวิตให้ได้ศึกษาแนวทางในการแก้ไขด้วยกัน5กลุ่มคือแก้กลุ้มงานวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดจากการทำงานแก้กลุ้มใจวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดจากเรื่องครอบครัวแก้กลุ้มเงินวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดจากเรื่องการเงินแก้กลุ้มอารมณ์วิธีการแก้ปัญหาที่เกิดจากอารมณ์ความรู้สึกและแก้กลุ้มรักวิธีแก้ปัญหาที่เกิดจากความรักซึ่งแต่ละเรื่องแต่ละหัวข้อพระพยอมกัลยาโนได้อธิบายแนวทางแก้ไขปัญหาไว้ด้วยข้อความที่กระชับเข้าใจง่ายและถ้าหากคุณเปิดใจให้กว้างเพื่อน้อมนำธรรมะเข้ามาสู่ชีวิตคุณเองก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถนำพาตัวเองให้หลุดพ้นจากปัญหาทั้งปวงได้อย่างไม่ยากเลยค่ะ และในช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะจะมีอะไรดีไปกว่าการขึ้นไปสัมผัสไอเย็นของเมืองเหนือล่ะคะวันนี้เราก็เลยมี Pocket Guide เล่มนี้มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะเชียงใหม่ใครๆก็รักค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะเขาจะพาเราไปตะลอนทัวร์ตัวเมืองเชียงใหม่อ่างขางอินทนนท์แม่ริมม่อนแจ่มแม่กำปองสันกำแพงหางดงกับมหัศจรรย์ความสุขเที่ยวกินพักช็อปที่จะทำให้คุณหลงรักเมืองน่ากอดแห่งนี้แบบไม่มีวันลืมค่ะ สัมผัสสายลมหนาวส่งท้ายปลายปีกันด้วย Pocket Guide เล่มนี้ค่ะเชียงใหม่ใครๆก็รักที่จะชวนคุณตะลอนทัวร์ทั่วตัวเมืองเชียงใหม่ทั้งเข้าวัดกราบขอพรพระชื่นชมศิลปะจิบกาแฟอุ่นลิ้มรสอาหารเมืองขนานแท้ช้อปปิ้งบนถนนคนเดินหรือจะเปลี่ยนบรรยากาศไปเดินเล่นชิลๆช็อปเพลินๆที่ตอกเล่าโจ้ไชน่าทาวน์แห่งเชียงใหม่ก็มีของฝากของพื้นเมืองให้เลือกซื้อหากันอย่างหลากหลายเช่นกันค่ะแต่ไปเชียงใหม่ทั้งทีอยากให้ลองเปลี่ยนบรรยากาศออกไปสูดอากาศนอกเมืองกันบ้างนะคะที่นอกจากวิวสวยๆแล้วก็ยังมีความงดงามทางวัฒนธรรมให้ได้สัมผัสกันด้วยไม่ว่าจะเป็นที่สันกำแพงหางดงแม่ริมหรือถ้าใครอยากจะไปพิชิตจุดสูงสุดแดนสยามณดอยอินทนนท์ก็ไม่ว่ากันค่ะปิดท้ายทริปนี้กันด้วยความมหัศจรรย์ของธรรมชาติและหมู่แมกไม้ที่งดงามบนดอยอ่างค้างซึ่งบนดอยแห่งนี้คุณจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นฉ่ำตลอดทั้งปีที่มาพร้อมมิตรไมตรีอันแสนอบอุ่นของพี่น้องชนเผ่า ที่สำคัญยังเป็นดินแดนที่เปี่ยมไปด้วยน้ำพระราชหฤทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพลิกฟื้นผืนดิน จากพื้นที่ซึ่งเต็มไปด้วยไร่ฝิ่นสู่แหล่งปลูกพืชเมืองหนาวชั้นดี ซึ่งเป็นการมอบโอกาสให้กับผู้หลงผิด ให้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหนังสือและก็นิตยสารดีๆที่เราคัดสรรนำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เต็มอิ่มกับเรื่องราวของการท่องเที่ยวค่ะ ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้ที่รู้จริงนะคะ และถือเป็นตัวจริงที่เกี่ยวกับหนังสือท่องเที่ยวกันค่ะกับทีมงานหนังสือท่องเที่ยวที่คุณคุ้นเคยนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังหนังสือชุดนายรอบรู้ค่ะ ใครที่เป็นนักเที่ยวตัวยงไม่ควรพลาดนะคะ แต่สำหรับตอนนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ ต้อนรับศักราชใหม่ปี 2013 Book Variety เปลี่ยนเวลาออกอากาศเป็นช่วงเย็นวันจันทร์ 17:30 น.ไปจนถึง 18 น.เริ่มวันจันทร์ที่ 7 มกราคม 2556 เป็นต้นไป เตรียมพบกับโฉมใหม่และเนื้อหาที่ครบครันกว่าเดิม พร้อมเสิร์ฟความรู้จากตัวหนังสือ และส่งมอบความสุขจากการอ่านให้ถึงมือคุณตลอดทั้งปี แล้วพบกันปีหน้านะคะ
เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
ลมหนาวปีนี้ C1 Book Center ขอชวนคุณมาเติมความสุขให้กับทริปสุดพิเศษ ด้วยสินค้าคัดสรรที่พร้อมให้คุณแพ็คกระเป๋าไปหอบความสุขกันได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเทคโนโลยี กระเป๋า เสื้อยืด อุปกรณ์การเดินทาง แว่นกันแดด หรือคู่มือท่องเที่ยว และสำหรับสมาชิก C1 Card รับสิทธิพิเศษดีๆ โดนๆ ให้คุณได้เที่ยวสนุกสุขทุกทริป ด้วยส่วนลดและสิทธิประโยชน์ที่พัก สปา และร้านอาหารมากมาย เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเที่ยวสนุกกันได้ง่ายๆ สุขทุกทริปกันทุกสไตล์ได้ที่ร้าน C1 Book Center ทุกสาขา
เชิญเข้ามาเชิญเข้ามา เชิญลุงป้าน้าอา เลือกอ่านตามสบาย โลกกว้างใหญ่ แต่ไม่กว้าง
ต้อนรับศักราชใหม่ปี 2013 Book Variety เปลี่ยนเวลาออกอากาศเป็นช่วงเย็นวันจันทร์ 17:30 น.ไปจนถึง 18 น.เริ่มวันจันทร์ที่ 7 มกราคม 2556 เป็นต้นไป เตรียมพบกับโฉมใหม่และเนื้อหาที่ครบครันกว่าเดิม พร้อมเสิร์ฟความรู้จากตัวหนังสือ และส่งมอบความสุขจากการอ่านให้ถึงมือคุณตลอดทั้งปี แล้วพบกันปีหน้านะคะ ถ้าหากจะพูดถึงหนังสือนำเที่ยวดีๆสักเล่มหนึ่งนะคะที่ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของนักเดินทางทั้งหลายดิฉันเชื่อแน่ว่าหลายคนก็คงจะนึกถึงหนังสือในชุดนี้ค่ะชุดนายรอบรู้ค่ะ คู่มือนำเที่ยวทั่วไทยนะคะที่อัดแน่นไว้ด้วยข้อมูลแบบเน้นๆกันทุกเล่มทีเดียวค่ะและกว่าจะมาเป็นนายรอบรู้แต่ละเล่มแต่ละจังหวัดนั้นแน่นอนค่ะว่าทีมงานก็ต้องทำงานกันอย่างหนักทีเดียวค่ะ และวันนี้นะคะเราก็เลยจะชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังหนังสือชุดนายรอบรู้ค่ะซึ่งก็คือคุณระพีพรตันตราภิรมย์นะคะกองบรรณาธิการของหนังสือชุดนายรอบรู้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนอกจากเธอจะมาเล่าเบื้องหลังการทำงานของหนังสือชุดนายรอบรู้แล้วนะคะเธอก็ยังมาแนะนำที่เที่ยวเด็ดๆในช่วงปีใหม่ให้อีกด้วยค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเราตามไปพูดคุยกับเธอเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าหนังสือนำเที่ยวชุดนายรอบรู้เนี่ยเหมือนกับอยู่คู่คนไทยมานานนานทีเดียว
ค่ะ ก็ตั้งแต่
จริงๆแล้วหนังสือชุดนี้เนี่ยทำมานานแค่ไหนละคะ
ค่ะ ก็ถ้านับตั้งแต่เล่มแรกนะคะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ
ค่ะ
สิบปีได้แล้วค่ะ
โอ้โห10 ปีแล้วอยู่มาแบบยาวนาน
สิบประมาณสิบ ใช่ค่ะ 12 13 ปีได้แล้วค่ะ
ค่ะ ถ้านับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันที่บอกว่าทำมา10 กว่าปีแล้ว10 ปีแล้วเนี่ยนะคะของนายรอบรู้เนี่ย
ค่ะ
นายรอบรู้นำเที่ยวไว้ทั้งหมดกี่จังหวัดละคะ
ถ้านับเป็นจังหวัดใช่ไหมคะ
ครบไหมคะ
ยังไม่ครบค่ะยังไม่ครบยังไม่ครบ77จังหวัดแต่ว่ามาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ
อ๋อยังไม่ครบ อ๋อ
ประมาณ50 จังหวัดขึ้นไปอะค่ะ
50 จังหวัดแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดรวมเป็น book แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ40กว่าเพราะว่า book ของนายรับรู้เนี่ยจะมีลักษณะบางเล่ม
อืม
จะเอาจังหวัดมาจับคู่กัน
อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็น area ที่อยู่ใกล้กันเช่น ราชบุรีนครปฐมค่ะสมุทรสงครามสมุทรสาคร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในหนึ่งเล่มเนี่ยบาง
ค่ะ
section ก็จะมี2จังหวัด
ค่ะคราวนี้มาถึงเนื้อหาหลักๆของหนังสือในชุดนายรอบรู้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
บอกอะไรบ้างคะ
ค่ะเนื้อหาหลักในหนังสือในรับรู้เนี่ยนะคะก็คือจะแบ่งเป็นอ่ะอย่างแรกเลยคือแผนที่อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ต้องมีค่ะ
แล้วก็จะแบ่งเป็นเนื้อหาของที่เที่ยวซึ่งจะเป็นแบ่งเป็นที่เที่ยวโดดเด่น
อืม ค่ะ
ซึ่งโดดเด่นนี่คือจะ recommend ไปเลยว่าที่ดีของจังหวัดนี้น่าไปค่ะแล้วก็จะมาเป็น
อืม
section ของ ร้านอาหาร
ค่ะ
ค่ะแนะนำร้านอาหารแต่ก็จะแทรกข้อมูลว่าจังหวัดนี้มันมีอาหารพื้นถิ่นที่เราควรจะรู้อะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นร้านอาหารว่าร้านไหนเนี่ยควรจะต้องไปชิมห้ามพลาด
อื ม ค่ะ อ่า
ค่ะต่อมาคือชีวิตจิตใจของคนเที่ยวก็ต้องซื้อของค่ะช้อปปิ้งค่ะเป็นของของฝาก
อ่าใช่ค่ะ อืม
ของฝากนี่ก็จะเป็นงานฝีมือเป็นงานของท้องถิ่นนะคะที่ห้ามพลาดเช่นเดียวกันแล้วก็จะ
อืม
มาเป็นในส่วนของที่พัก
ค่ะ
ค่ะที่พักแล้วก็จะเป็นข้อมูลของเบอร์โทรศัพท์ข้อมูลการใช้แล้วก็รวมไปถึงข้อมูลของการเดินทางสำหรับคนที่ ไม่มีรถส่วนตัวหรือว่าอยากจะไปแบบ backpack เราก็จะมีข้อมูลส่วนนั้นให้ค่ะ
อืม ค่ะจะได้รู้ว่าจะไปยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะได้วางแผนการเดินทางได้ถูก
อืมอันนี้ถึงได้บอกว่าจัดครบจัดเต็มก็แบบนี้นี่เองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยคือดิฉันเชื่อว่าคือทุกคนเนี่ยยอมรับเลยว่าหนังสือในชุดนายรอบรู้เนี่ยเป็นหนังสือที่ให้ข้อมูลละเอียดมากเลยอย่างร้านอาหารในเล่มเมื่อกี้ที่คุณดาวบอกใช่ไหมคะก็บอกเลยว่าต้องไปร้านนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอร้านนี้ต้องสั่งเมนูนี้
ต้องสั่งเมนูอะไรใช่แล้วค่ะ
แล้วร้านขายของฝากต้องละแวกนี้ต้องตรงนี้แล้วจะซื้ออะไรก็บอกด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วที่เด็ดเด่นมากๆอย่างที่คุณดาวบอกไปก็คือเรื่องของแผนที่
ค่ะ
ละเอียดจริงๆทีนี้ก็เลยอยากทราบค่ะว่าทางทีมงานเนี่ยมีวิธีเก็บข้อมูลหรือเก็บรายละเอียดเรื่องของแผนที่หรือรายละเอียดต่างๆเนี่ยยังไงคะ
ค่ะ ค่ะค่ะถ้าปัจจุบันเนี้ยคือเทคโนโลยีเข้ามานี่คือจะต้องเป็น GPS ที่เราจะพึ่ง
ค่ะ
GPS เป็นหลักใช่ไหมคะแต่ถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ6-7ปีที่แล้ว
ค่ะ
เราจะใช้จากแผนที่ทหารซึ่งแผนที่ทหารเนี่ยสเกลก็คือจะละเอียดมาก
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเวลาการลงพื้นที่เนี่ยมันจะยุ่งยากตรงที่ว่าเราจะต้องปริ้นเป็น A3 อะค่ะแต่มันก็จะเป็นสัดส่วนแล้วก็เอามาต่อกันบางที่ที่เราจะต้องเอาไปเนี่ยมันจะเหมือนเสื่อเลยค่ะ
ค่ะใหญ่มาก ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปูนอนได้เลยก็คือจะพับพับพับไปแล้วก็จะดูเป็นส่วนๆแล้วคือใช้วิธีการเดินแล้วก็ลงจุดให้มันคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดแต่ถ้าเดี๋ยวนี้เป็น
อื ม ค่ะ อ่า อ๋อ
GPS เราก็จะไปกดจุด
ค่ะ
ใช้กดจุดเอา
ใช้อย่างนี้ถือนำไปเลย
ใช่ค่ะแต่ว่า
อืม
paper เรายังถือไปอยู่
ค่ะเพื่อเทียบเคียงดูใช่ไหมคะว่ามันถูกต้องไหม
ก็คือ เทียบเคียงดูก็คือ เพื่อย้ำความมั่นใจทั้งสองทางอะค่ะทั้ง paper แล้วก็ทั้ง
อื ม
GPS
ค่ะ
เพราะว่าเผื่อบางที GPS เดี้ยง
ค่ะ
ฝนตกฟ้าร้อง
ใช้การไม่ได้ค่ะ
ดาวเทียมไม่ดีเราก็มี paper อยู่
อืมค่ะค่ะมาคราวนี้มาถึงเรื่องสนุกสนุกของคนทำงานบ้างหลายคนก็บอกว่าอุ้ยทำงานหนังสือท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ สนุกใช่ไหมคะ
มันก็ได้เที่ยวก็สนุกอะสิโอ้โหเป็นกำไรจริงๆเลย
ก็คือต้องยอมรับว่าทำงานหนังสือท่องเที่ยวเนี่ยคือได้เที่ยวจริงค่ะ
ค่ะ
ได้ไปเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยรับรู้
อืม
บางที่ถึงจะไปแล้วแต่เวลาเราไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้อีกใช่ค่ะมันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งแต่ในอีกจังหวะหนึ่งของการทำงานเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องมีเหนื่อยบ้าง
มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอืม ค่ะ ค่ะ
ใช่เพราะว่าจะต้องเดินทางอาจจะต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดกว่าจะได้เข้านอนก็คือ2-3 ทุ่ม แล้วก็จะต้องอยู่บนรถตลอด
ค่ะ อ่า
ต้องมีขึ้นขึ้นลงลงหรือบางทีในพื้นที่ที่เราไปเนี่ยต้องเดินป่าเดินน้ำตกหรือว่าถ้าไปในโซนทะเลก็ต้องมีดำน้ำทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอ้โหก็ต้องลงไปดำเองด้วย
บางทีเหมือนฝึกรอดอค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือมีเหนื่อยบ้างแต่ว่าก็ยังสนุกอยู่ค่ะ
และอย่างนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะในการทำงานหรือเวลาลงพื้นที่แบบนี้
ค่ะเวลาลงพื้นที่เนี่ยอุปสรรคที่เราเจอเนี่ยก็จะ มีหลายรูปแบบอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างเป็นเรื่องของการถ่ายภาพอุปสรรคก็คือสภาพของอากาศ
ค่ะ
ค่ะบางทีวันนี้ฝนตก
ไม่ได้เก็บภาพเลย
ค่ะ ก็ไม่ได้หรือบางทีจะไปถ่ายทะเลหมอก
ค่ะ
แต่ว่าหมอกเยอะไปหมดไม่เห็นทะเลอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเปลี่ยนเป็นวันใหม่หรืออาจจะเป็นการติดต่อถ้าเราไปเจอการติดต่อกับชนเผ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมีการซีเรียสเรื่องว่าเขา
เออ <laughs> ค่ะ อืม
strict เรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราจะไปเก็บข้อมูลก็ต้องมีการสอบถามล่วงหน้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือต้องมีข้อมูลในระดับหนึ่งก่อนด้วย
ใช่ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใช่ค่ะแล้วก็ไม่เป็นการรบกวนชุมชนมากเกินไปเวลาเราไปลงพื้นที่
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นข้อที่แบบว่าทางทีมงานนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษทีเดียวเพราะถือเป็นประเด็นละเอียดอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วตั้งแต่คุณดาวทำงานมาเนี่ย10 ปีเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีสถานที่ไหนหรือจังหวัดไหนไหมคะที่คุณดาวรู้สึกว่าแหมไปทำงานแล้วรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษ
เวลาเราไปลงพื้นที่แล้วเราไปอยู่ในเมืองเล็กๆแล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย
อืม
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบช้าๆค่ะหลายที่ก็คือจะประทับใจอย่าง
ค่ะ ค่ะอยากให้ยกตัวอย่างนิดนึงค่ะ
ถ้าอย่างล่าสุดเนี่ยคือไปน่านมาน่านเนี่ยก็คือเป็นจังหวัดล้านนาทางภาคเหนือ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวมากนักเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในเมืองน่านก็ใช้ชีวิตแบบ
อืม
ช้าๆแล้วก็มีความน่ารัก
อืม
มีความเป็นเอกลักษณ์ ในตัวเองความเป็นเสน่ห์ของคนล้านนาที่เขายังยึดถือวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณี
อื มอืม
ให้เราได้แบบอมยิ้ม <laughs> เวลาเดินเล่นหรือว่าเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตคนในเมืองมันไม่ได้มีแบบนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้องเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพอไปเจอแบบนั้นเราก็รู้สึกผ่อนคลายไปอีกแบบหนึ่งค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณดาวประทับใจนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คราวนี้อยากจะให้คุณดาวเนี่ยแนะนำนักเดินทางหรือคนที่อยากจะท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งเป็นช่วงหยุดยาวเนี่ยนะคะว่ามันควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับการไปท่องเที่ยวในเทศกาลที่คนเยอะแย่งกันเยอะแยะแบบนี้ค่ะ
ค่ะ คนเยอะใช่ไหม ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยอาจจะต้องเตรียมใจนิดนึง
ค่ะไม่ต้องเตรียมตัวใช่ไหมคะให้เตรียมใจ
กับการที่ <laughs> ต้องเตรียมใจก่อนกับการที่จะต้องไปแย่งกันกินแย่งกันใช้แล้วก็แม้แต่กระทั่งที่พักอาจจะจองยากลำบากนิดนึงนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าคุณเตรียมใจแล้วก็พร้อมกับตรงนี้แล้วคือจะไปที่ไหนก็คือไปได้
อา
แต่ต้องยอมรับว่าช่วงเทศกาลเนี่ยมันคือหนาแน่นจริงๆเพราะเป็นช่วงที่หยุดแล้วก็ใครๆก็จะไปกัน
อื ม ค่ะ
ค่ะ ถ้าให้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในช่วงปีใหม่เนี่ย มีหลายที่ที่อยากแนะนำนะคะ
ค่ะมีที่ไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิด
เตรียมจดได้เลยนะคะคุณผู้ชม
อย่าง <laughs> ถ้าเอาแบบใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้ไกลมากเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเป็น ละแวก ราชบุรีนครปฐมค่ะหรือจะเป็นสมุทรสงครามสมุทรสาครก็ได้
อา ค่ะ
ไม่ต้องใช้เวลามากนักนะคะอย่างสมุทรสงครามอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี คุณจะรู้จักตลาดน้ำเยอะแล้วแต่เราก็อาจจะแนะนำให้ไปปั่นจักรยานเที่ยวชมสวนดูบ้าง
อ๋อ
แถบอัมพวาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่น่ารักน่ารักดีนะคะได้ออกกำลังกายด้วยถ้าจะเป็นฝั่งทะเลนะคะก็จะแนะนำให้ไปเที่ยวทางแถบฝั่งทะเลอันดามันช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทะเลทางฝั่งอันดามันเนี่ยจะสวยมาก
ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ อ๋อ
ท้องฟ้ากับผืนทรายเนี่ยจะค่อนข้างตัดกันสีสวยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกระบี่หรือว่าภูเก็ต
อื ม ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เธอจะเป็นคนที่ชื่นชอบทางทะเลไปเปลี่ยนบรรยากาศรับลมหนาวที่ทะเลดูบ้างนะคะหรือว่าบางคนหน้าหนาวจะต้องไปที่หนาวหนาวถ้าที่หนาวหนาวเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไปรับแสงแรกของปีก็อาจจะเป็นที่ผาชนะใดใช่ไหมคะจะเป็นจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นแห่งแรกของเมืองไทยหรือบางคนเนี่ยจะไปนอนนับดาวที่ดอยเสมอดาวจังหวัดน่านก็ได้แล้วก็ตอนเช้าก็ได้รับแสงแรกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอา อืม
หรือว่าเอาแบบ ไม่อยากไปไหนไกลอยากใช้ชีวิตง่ายๆชิลๆแล้วก็อยู่ในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไปสวนโมกที่กรุงเทพก็ได้
อ๋อ
ลองไปดูเพราะว่าเขาจะมีการสวดมนต์ข้ามคืนนะคะ
ค่ะ
ก็คือไปเที่ยวแบบเย็นๆใจดูบ้างค่ะ
อืมก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะที่คุณดาวแนะนำในช่วงนี้ที่สำหรับคนที่จะได้ไปท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่แล้วถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ใช่แบบว่าเขาฮิตฮิตกันนะคะเป็นประเภทแบบว่าหลายคนอาจจะมองข้ามเป็น
ค่ะมีหลายแบบ ค่ะ ค่ะ
unseen จริงๆคุณดาวจะแนะนำที่ไหนคะ ว่าน่าจะลองไปสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือ ลองไปสักครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าอย่างที่บอกไปล่าสุดที่ได้ไปมาคือ ไปที่จังหวัดน่านมา
ค่ะ
แต่ว่าที่อยากแนะนำอาจจะเป็นลองไปที่อำเภอเวียงสา อำเภอเวียงสาเนี่ยจะเป็นอำเภอที่เล็กๆค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ เอกลักษณ์ของเขาเนี่ยเขาจะ ปั่นจักรยานกันในอำเภอเมืองก็คือรณรงค์การใช้จักรยานเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็มีวิถีชีวิตแล้วก็ผู้คนเนี่ยให้เราได้เห็นเนี่ยน่ารักมาก
อืม
แล้วก็ค่าครองชีพเนี่ยก็ไม่สูง
อืม
ไปใช้ชีวิตแบบ slow life อะค่ะปั่นจักรยานแล้วก็ชมวัฒนธรรมแล้วก็เป็นวัดของชาวไทยลื้อ
ค่ะ อืมอื
ก็สวยงามแล้วก็บรรยากาศหนาวๆเนี่ยปั่นก็ไม่ร้อนมากนัก
ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็น unseen สำหรับดาวตอนนี้ <laughs> ที่อยากแนะนำให้ลอง
ค่ะ อืมค่ะ
ไปดูค่ะ
ได้ไอเดียเที่ยวรับปีใหม่กันไปแล้วนะคะส่วนใครตัดสินใจที่จะไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องวางแผนการท่องเที่ยวกันให้ดีด้วยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะขับรถไปเองนะคะก็ควรจะตรวจเช็คสภาพรถก่อนการเดินทางด้วยค่ะและพร้อมกันนั้นนะคะก็ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังค่ะและที่จะลืมไม่ได้เลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือขอขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้ค่ะเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนะคะสำหรับคนกรุงท่านใดที่ไม่อยากจะไปเที่ยวไหนไกลๆนะคะก็ลองแวะมาที่เมืองโบราณแห่งนี้ค่ะเที่ยวที่เดียวก็เหมือนได้เที่ยวทั้งประเทศค่ะและสำหรับช่วงปีใหม่นี้นะคะดิฉันและทีมงาน Book variety ทุกคนค่ะก็ขออวยพรให้กับคุณผู้ชมนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะตลอดปี 2556 และก็ตลอดไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โจทย์ที่ท้าทายความสามารถ งานที่มีลำดับขั้นของการเรียนรู้ที่ชัดเจน และมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานให้เห็นอยู่เป็นระยะ จะช่วยให้ผู้เรียนอยู่กับการเรียนรู้ทุกเรื่องได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเบื่อหน่าย